น่าชมครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ มีเจ้าสองตัวเราก็เลยไอตัวนี้อ่ะไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย ปรับกลับก่อน ก็คือจริงๆเราไม่ตนจริงนะผมไปลอกมาจากหน้าปกช่องเราชื่อว่าเราจะไม่บอกแล้วกันแต่ว่าอันนั้นชื่อแม่เรา ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเฉยๆชื่อจริงๆเราชื่อว่าจิไรโชนะชื่อโฟก แนะนำตัวหน่อยหรือไม่ก็พูดว่า100 คลิป1 ล้าน <laughs> 1 ล้านวิวแต่ว่าจริงๆก็ไม่มีวันถึงอยู่แล้วแหละ
ไม่มีวันถึง1 ล้านวิวนะ
ใช่
ถ้าเกิดคลิปนี้ถึง 1,000 วิว เราจะช่วยกันทำคลิปที่ดีที่สุด ในคลิปเอาไหม
นั่นแหละ เริ่มกันเลย มา3 2 1เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันตัวอะไรวะ เอ้ยนี่ละปอง
จะฆ่าแก ไปดู
เฮ้ยฉันมาแล้วปูม พูดบนไหนดิ ฟิช เฮ้ย เอ้ยเอาเฮ้ยเอาปิวหายไปไหนวะเอ้ยช่วยด้วยเอ้ย ชิง นี่ฉันฟิล์มฟิล์มฟิล์มสกีบิดี้มา แปลงร่าง
เฮ้ยฉันมาแล้ว
ฟิว โอ้ร้อยลื่นดู ปูระเบิดโอ้กระเด็นหายไปเลย จบ